การถ่ายทอดพลังงานในห่วงโซ่อาหาร การถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารอาจแสดงในลักษณะของสามเหลี่ยมพีระมิดของสิ่งมีชีวิต ecological pyramid แบ่งได้ 3 ประเภทตามหน่วยที่ใช้วัดปริมาณของดังนี้ 1. พีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิต Pyramid of Number แสดงจำนวนสิ่งมีชีวิตเป็นหน่วยตัวต่อพื้นที่โดยทั่วไปพีระมิดจะมีฐานกว้าง ซึ่งหมายถึงมีจำนวนผู้ผลิตมากที่สุด และจำนวนผู้บริโภคลำดับต่างๆ ลดลงมา ดังรูป 2. พีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิต Pyramid of Mass โดยพีระมิดนี้แสดงปริมาณของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของการกินโดยใช้มวลรวมของน้ำหนักแห้ง dry weight ของสิ่งมีชีวิตต่อพื้นที่แทนการนับจำนวน พีระมิดแบบนี้มีความแม่นยำมากกว่าแบบที่หนึ่งแต่ในความเป็นจริงจำนวนหรือมวลของสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาเช่นตามฤดูกาลหรือตามอัตราการเจริญเติบโตปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นตัวแปรที่สำคัญดังรูป 3. พีระมิดพลังงาน Pyramid of Energy เป็นพีระมิดแสดงปริมาณพลังงานของแต่ละลำดับชั้นของการกิน ซึ่งจะมีค่าลดลงตามลำดับขั้นของการบริโภค จากลำดับที่ 1 ไป 2 ไป 3 และ 4 ดังแสดงในรูป